สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับลาวพัฒนา 13 มีนาคมครับพี่น้องเนาะครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC แฟนคลับลาวพัฒนาเด้อครับผมครับวันนี้ก็มาเชียร์ไปธุระหัวก็ได้กลับมาครับพี่น้องเนาะครับ เอา มาตามกันต่อเลยครับพี่น้องลาวพัฒนารวมเซียนเลยเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมเซียนใดเนี่ยครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมครับคลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ มีทุกเซียนเลยครับผมที่ท่านได้ลงคลิป เอามาที่สำนักแรกเลยครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนา 13 มีนาคม ครับพอบางพี่ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง พ่อบางพีเด่นบนล่าง 2 กับ 7 ครับผมครับ จับคู่มี 20 25 27 29 70 72 75 79ครับ กัน 36 37 47ครับผม ตัวเนียนพอมี 27 29 72 75 37 แล้วก็47ครับผม 10 หน่วยบน 014 10 หน่วยล่าง 781ครับสิไปเร็วๆเด้อครับพี่น้องครับมีหลายเซียนอยู่ในนี้ครับ พอบางพีครับผม อาจารย์ผู้คนว่าขันเต็มๆเลยครับพี่น้องหาหกงวดนี้ครับ วิ่งลูด บนล่าง 8 กับ 9 เน้น 8 ครับผม มี 89 88 81 99 98 91 09 08 01 เน้น 88 98 08 ครับผมครับ อาจารย์ผู้เน้นเลข 8 เด้อครับผม ครับเด่นเดินดีครับพี่น้อง งวดนี้ได้ 456 ครับผม 456 ครับ 456 ครับพี่น้องเด่นเดินดีได้ 456งวดว่าหันประกบคู่กับเจปูเลยครับผม งวดนี้เจปูได้ 456 เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้องครับผม เป็นเลขตัวเดียวกันกับเจปูกับเด่นเดินดีครับผม เจปูก็ได้ 456 ครับเพื่อเป็นเลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ44 45 46 54 55 56 หรือว่า 64 65 66 ครับเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อครับผมเจปูกับเด่นเดินดี จับคู่กันมา 2-3 งวดแล้วครับผมครับงวดนี้มันเป็นเลขตัวเดียวกันครับครับต่อมากับ ลาวพัฒนาคนภูเขาครับพี่น้องเนาะว่างหันเพิ่นกับวิ่งลูด4ครับผมครับ ปกติเลขเพิ่นจะวิ่งลูดกับติดบนล่างจับคู่กันดีครับผม งวดนี้ได้2กับ3ครับพี่น้อง2กับ3เน้นไปที่2ครับ2ตัวบนล่าง28 29 24ครับผม เลขติดบนล่าง3 4 5ครับผม ครับ กันเบิ้ล22เด้อครับพี่น้องกันเบิ้ล22ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเลขวิ่งบนล่างเดินดีครับ วิ่งบนล่างงวดนี้ได้2 3 1ครับผม3 2 1ครับ แล้วก็มา เลขชุด3ตัว5 3 8 5 3 9 6 0 3 2 1 9 2ตัวบนล่าง3 9 1 9 2 1 4 3 4 1 4 2ครับกันเบิ้ล1 1และ2 2 3 2 1ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับ แม่นางสุรินครับระว่างเลขวิ่นเพื่อนนี่เด้อครับผมจริงๆเข่า3ตัวครับพี่น้องเนาะครับ8 6 5 4 8ครับ จับคู่8 4 4 8พร้อม งวดนี้ได้5กับ0ครับผมครับเลขวิน8 5 2 4 3 0ครับ8 5 2 4 3 0ครับติด2ติด3ครับพี่น้องเนาะระวังให้ดีเลขติด2ติด3ครับ2 5 5 5 8 5 4 5 3 5 8 8ครับผม3ตัวบน5 4 3 8 5 2ครับ ตั้งแต่เพิ่นวิ่งรุดแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข่าดีเด้อครับผม พี่ประกายครับพี่น้องครับ งวดว่างหันครับหลักหน่วยเข้าที่6ครับผม แล้วก็4ลงล่างครับพี่น้องเนาะ4กระเด็นหลัก10ไปหลักหน่วยครับผม8งวดนี้4กับ9เน้น4เด้อครับผมพี่ประกายครับ หน่วยบน2กับ5เน้น5ครับผม ก็จะมี4 2 4 5 9 2 9 5ครับผม ครับเน้นสุดๆคือ4 5เด้อครับพี่น้อง4 5 4 2นี่ครับ หลักร้อย0กับ6ครับเน้นไปที่6แม่มะลิฉัตรครับผมว่างหันวิ่งลูดเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม6กับ8งวดนี้6กับ7ครับผม เด่นต้องมา2 3 4 6 7 8ครับผม ตัวเน้นมี2 6 2 8 3 8 4 7 4 8ครับผม ตัวรองมี0 4 0 6 4 6ครับระวังเบิ้ล0 0 2 2 8 8 9 9ครับ แอดยืนครับพี่น้องเนาะแอดยืนว่าหันวิ่งลูดเดินดีเด้อครับผมตั้งแต่เพิ่นว่าแล้วมาลงคลิปงวดว่าหันกับเขาครับผม งวดนี้ยังติด0กับ4ครับพี่น้องเนาะ ครับ03 04 05ครับผม41และ49ครับ ครับแอดยืน0กับ4ไปเร็วจังน้อยเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่พรครับผมพี่พรงวดนี้ก็ให้4กับ5ครับ มี41 42 51 52ครับผมบนล่างเด้อครับ หลักร้อย5กับ2กันเบิ้ล กันเลขพี่น้องครับผม78 98ครับ มาหันไปล่างครับผม เซียนสารคามครับพี่น้องเซียนสารคามเลขวิน 245689 0ครับ วิ่งลูดบนล่าง4กับ5ครับ ก็มี24 25 28 46 49 58 59 50ครับผม เบิ้ล44และ55ครับ ปิดท้ายด้วยเลขธูปครับพี่น้องเนาะครับถ้าบ่ออกเลขเล่า ใน มือนี้ครับผมก็ไปเบิ้งมืออื่นเด้อครับพี่น้องจะจุดอีกรอบนึงแล้วก็ไปลุ้นเลขไทยกันเลยครับพี่น้องเนาะถ้าบ่ออกวันศุกร์อีกทีนึงครับลาวพระ เลขธูปองค์พระพิฆเนศ393ครับผม ครับปิดท้ายด้วยเลขของพ่อชนินเด้อครับผมพ่อชนินครับชุดนี้จะเป็นชุดบนครับพี่น้องเนาะชุดบน ต้องมีให้เห็นครับผมครับพี่น้อง FC แคป ไป เบิ่งเอาเด้อครับผมแคปไปเบิ่งเอาเก่ามาเชียร์บ่ได้อ่านให้ฟังครับเป็นเลขชุดบนแล้วก็มีหลักร้อยแม่นมาจับหลักร้อยใส่เลยครับพี่น้อง แต่เพิ่นบอกว่าถ้าศูนย์ไม่มา ถ้าศูนย์บ่มีบ่ว่างวดใดครับพี่น้องเนาะ จะต้องติดเลข2ตัวของเพิ่นเลยครับผมไม่บนก็ล่างครับเผลอๆเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง ครับนี่แคปหน้าจอไปไว้เบิ่งครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันในงวดวันที่ 13 มีนาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ